เมื่อวานปล่อยให้มันผ่านไป เกิดอะไรขึ้น ก็ปล่อยให้มันผ่านไป เมื่อวานก็คือ yesterday ค่ะ วันนี้คือ today นะคะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ ที่นาขอบคุณค่ะ วันนี้มาก็ดีใจขอบคุณค่ะ <laughs> มาวันนี้แทนนะ โอเคไหม มาวันนี้แทนแล้ว ขอบคุณคุณไมสตาร์ค่ะ มาวันนี้แทนแล้ว เอฟ ซี ฝั่งลาว สวัสดีค่ะ เพิ่งมาเหมือนกันค่ะ เพิ่งมาเหมือนกัน มาตอนพร้อมจะได้อยู่นานๆ ไม่มีเรื่องอะไรให้เล่าค่ะ ไม่มีอะไรให้เล่า เมื่อวานรอมาวันนี้ก็ดีใจ มาวันนี้แทนแล้วไง <laughs> ก็มาวันนี้แทนไง เมื่อวานรอเกอร์เลย <laughs> เอ ไว้ผมยาวมากไว้มากี่ปี อืม เล็มเรื่อยๆค่ะ ตัด ฐิสาตัดผมบ่อยอยู่ หมายถึงว่า แบบไปเล็มผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ่อยอยู่ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืมตกใจ เท่านี้ไลฟ์สองชั่วโมงเลย ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ ยูมาหึมาไหนคะ มาด้วยเหรอไม่เห็นมา พี่วีก็มา มาด้วยเหรอคะ ไม่เห็น หรือว่าดูไม่ทัน อยากเห็นเล่นละครกับพี่วี พี่วีมาด้วยเหรอ ยูมา ไม่เห็นนะ มาด้วยเหรอ ไม่เห็น ไถ่โทษที่เบี้ยวเมื่อวาน นานไปไหมอ่ะ สองชั่วโมงก็นานไปอยู่นะ มาค่ะ มาค่ะ ช่องปลอมไหม ปลอมยังไงอะคะ อยากเห็นเล่นบทโรคจิต จริงก็อยากเล่นอยู่นะ ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคะโรคจิต อยู่มา ไม่เห็นเลย มาด้วยเหรอ พี่วอ วอ วอไหน อืม พี่วีละภาพ พี่วีมาด้วยเหรอคะ ไม่เห็นอะ ไม่เห็นใครเลย ทำไม ทำไมทุกคนบอกว่าคนนู้นคนนี้มา ทำไมถึงมองไม่เห็นใครเลย มองยังไงว่ามาหรือไม่มา เอาจริงๆมองไม่เคยเห็นใครเลย ยกเว้นว่าแบบพิมพ์มาอะไรเงี้ยค่ะ ถึงจะรู้ว่าใครมาใครไม่มา คิดถึงค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ โอเลน เดี๋ยวก่อนนะ โอเลนมัน โอเลนมัน อิมิตา อ๋อ โอเลนมันเอโย ที่อ่านไม่ทันไงพี่วีสวัสดีครับอยู่ อยู่พิมพ์มาอยู่เห็นแวบๆ ตาหมวยไม่ดี อืม ตายแล้ว ต้องไปไล่อ่านใหม่เหรอ ถ้ายังอยู่ก็พิมพ์มาใหม่แล้วกันนะ มันมองไม่เห็นนะ สวัสดีค่ะ เมื่อไหร่จะไลฟ์กับพี่กีตาร์อีก เอ๊ยยังไงดีนะ เอาวันที่ไปเจอพี่กีตาร์แล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะชวนพี่กีตาร์ไลฟ์ เมื่อวานโดนล้อ ปล่อยให้มันผ่านไปเนาะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องเมื่อวาน โอเค เราพูดถึงเรื่องวันนี้กันดีกว่า เราไม่พูดถึงเรื่องเมื่อวานดีกว่า มองชัดไหม ก็ เอ่อ ก็ใส่คอนแทคอยู่นะคะ แต่ว่าตาแบบ มันง่วงนอนอะ จริงๆต้องหยอดน้ำตาเทียมนิดนึงนะ รอชมผลงาน ช่วงนี้มีละครอะไรให้รับชมก็ฝาก เอ่อ เล่นไลฟ์เกมลวงในอนาคตอันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตาพร่าพร่าหยอดน้ำตาเทียม มี พี เค ไหม เอ่ อเอ่อคิดดูก่อน จะมีดีไหมนะ ติดตามตั้งแต่เล่นเสือสั่งฟ้าเลย เข็มซ่อนปลายใครเป็นนางเอก ลานาค่ะ ลานาเป็นนางเอก สวัสดีค่ะ เอ่อ เติมสัก อะไรนะ อ่านไม่ทัน อืม สวัสดีค่ะ ใช้แผ่นแปะสิวของอะไร เอ่อ เออ <laughs> ของอะไรนะ แป๊บนึงนะ สวัสดีค่ะ เห็นพี่วีไหม ไหนอะพี่วี ไหนอะ แป๊บนึงนะ ขอ ขอมองให้เห็นก่อนได้ไหม พี่วีเองครับฐิสา ใช่พี่วีจริงเหรอ อันนี้คือใช่ ใช่ ใช่พี่วีจริงๆเหรอคะ แฟนคลับ พี่วีไม่เล่นต่อต่อใช่ไหม พี่วีไม่น่าเล่นหรอก ก็เลยไม่เชื่อ พี่กีตาร์เคยบอกอยู่ว่าพี่วีไม่เล่นอะไรพวกนี้ ใช่ค่ะ พี่กีตาร์เคยบอกอยู่ว่าพี่วีไม่เล่นอะไรพวกนี้ พี่วีไม่สนใจ ก็เลยแบบไม่น่าจะใช่พี่วี อืม ใช่ค่ะ ใช่ พี่กีตาร์บอกพี่วีไม่เล่นต่อต่อ แผ่นแปะสิวของอะไร ของอะไร ของแบบสั่งมาจากในแอปเหรอคะ คือไม่ ไม่รู้นะว่ามันแปะแล้วดีหรือเปล่า แต่เพียงแต่ว่ามันน่ารักเฉยๆ แล้วก็แบบเหมือนเวลาแบบ อันนี้ก็คือแบบฉีกมาใช่ไหมคะ แล้วก็เอาแผ่นมาแปะอีกทีนึง <laughs> คือซื้อมาเพราะว่ามันน่ารักเฉยๆค่ะทุกคน ซื้อมาสั่งมาจากใน ในแอป แอปหนึ่งนะคะ รอดูละครอยู่ขอบคุณค่ะ ใช่ไปรุ่นสิวขึ้นเดี๋ยวก่อนนะ อืม คิดถึงขอบคุณค่ะ สัมปทานหัวใจติดงอมแงม อยู่มา ไม่เห็นเลย เหมือนตั้งแต่เมื่อกี้บอกว่าพี่วีมา ไม่เห็นเลย รู้ได้ยังไงว่านางมา ยังไม่เห็นคอมเมนต์นางเลยสักอันหนึ่ง อยากเห็นพี่ทีเล่นบทร้ายๆ ปกติไปฉีดให้มันยุบหรือให้หายเอง เอ่อ ปกติจะ เอาจริงๆไหม มันไม่ค่อยดีหรอกนะ ปกติก็คือจะ ถ้ามันเล็กๆ เราก็จะพยายามแบบเอาออกเอง ถ้าแต่ แต่จะเลือกเม็ดที่ค่อนข้างชัวร์นะคะ ว่าเอาออกเองได้ สามารถเอาออกเองได้ แล้วก็เอาออกเองหมด แต่จริงๆมันไม่ดีนะ ไม่ควรทำตาม อืม แล้วก็ถ้าเป็นเม็ดที่มันแบบอักเสบมากๆ ใหญ่มากๆ เราจำเป็นต้องใช้หน้า ก็ต้องไปฉีดค่ะ ประมาณนั้น อยากเห็นพีเคไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะ พีเคไม่รู้จะคุยกับใครติดตามตั้งแต่สิบเอ็ดปีที่แล้ว โอ้ สิบเอ็ดปีเลยเหรอ สิบเอ็ดปีเลยเหรอ นานมาก ตอนนี้ก็คือจะไม่เชื่อทุกคนแล้วนะ ที่บอกว่าใครมาใครไม่มาเนี่ย นอกจากจะเห็นด้วยสองตาตัวเอง โห นานมากค่ะ อันนั้นคือ อันนั้นคือละครเรื่องแรกเลย จะเห็นไหม นั่นน่ะสิคะ ก็เนี่ยคือพยายามตั้งใจอ่านอยู่นะ ใช่ค่ะ ไม่เชื่อแล้ว เขาพรุ่งนี้จะมา ก็บอกแล้วว่าอย่าคาดหวัง อืม ก็บอกแล้ว ก็บอกแล้ว ว่าอย่าคาดหวัง มันจะกดดันเกินไป พี่ทีอะไรคะ สวัสดีค่ะ เหมือนกว่าตัวจริง หมายถึงว่าเหมือนอะไรเอ่ย ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ ตอนนี้หายป่วยแล้วค่ะ ขนาดกดดันยังไม่มาเลย คืออะไรคะ ขนาดกดดัน กดดันอะไรยังไม่มา แป๊บนึงนะ อ๋อ มันยังไม่ได้ อืม โดน เอฟ ซี งอนเป็นจำนวนมาก เขามาวันนี้แทนแล้วไงอ่ะ คิดซะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ก็ได้ แต่แค่วันพรุ่งนี้ต้องไปทำงานนะ ทำยังไงดี ทำยังไงดีนะ ยินดีด้วยครับ หายป่วยไม่รู้เลยครับ หายป่วยแล้วค่ะ หายป่วยแล้วค่ะ หายป่วยแล้วค่ะทุกคน ยังไม่ได้ดูค่ะ ยังไม่ได้ดู พรุ่งนี้ไม่มาค่ะ ไม่ต้องรอนะ พรุ่งนี้ไม่มา <laughs> ไม่ต้องรอนะคะ วันพรุ่งนี้ไม่มาค่ะ บอกไว้เลยล่วงหน้า อะไรคือฟิลเตอร์หมวกชมพู ดูเข็มซ่อนปลายสนุกมาก ขอบคุณค่ะ อืม เมื่อไหร่จะรับละครอีก ไม่เกี่ยวกับรับไม่รับค่ะ แต่มันเป็นเรื่องที่พูดยาก พูดยากมากๆ พูดยากยังไง ก็พูดยาก พูดยากก็คือพูดยาก แห่ สวัสดีค่ะ ติดตามมาตั้งแต่สาวทานหัวใจขอบคุณนะคะ คุณลูกเป็ดขี้เหร่ดูสิ ดูสิ ดูตั้งแต่ข้ามาคนเดียว โอ้ก็นานอยู่ขอบคุณนะคะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งค่ะ ไม่ได้ใบ้หวยนะ หึ คุณแพรพาเล่น พี เค พาเล่น พี เค ถามอายุอีกแล้ว ไม่น่ารักเลย บอกหวย เอ๊ะ ยังไงนะ ตอนนี้ชอบฟังเพลงอะไรล่ะคะ เอ่อ ตอนนี้เหรอ ตอนนี้เหรอ ช่วงนี้ไหมสูงกว่าผมอีก ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฟังเพลงเลยอ่ะทุกคนเอาจริงๆอ่าชอบฟังเพลง ซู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 เปอร์โนวา ตึ๊ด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 โอเอ ตึ๊ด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 โอเอ ซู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 เปอร์โนวา ร้องแบบ จะได้ไม่ต้องติดลิขสิทธิ์ พี่อ้ำสวยค่ะ พี่อ้ำน่ารัก member ล่ะ <laughs> เขาว่าหน้าหนาว คนสูงจะกอดอุ่น จริงเหรอคะงั้นต้องมีคนสูงให้ให้กอดแล้วแหละ จะได้รู้ว่ากอดอุ่นหรือไม่อุ่น แฮ่อืมใช่ฐิสาหรือเปล่า เอ เอ ตอบยังไงดีนะ โดนต่อยท้องนี่สลบจริงไหมคะ ดูละครแล้วสงสัย ถ้าในชีวิตจริงโดนต่อยจริงๆอะก็คงสลบเลยเนาะ พี่ที่ขอกำลังใจหน่อย เป็นกำลังใจให้ค่ะน้องต้นกล้า แต่ว่าในละครน่ะ เธอถ้าเขามาต่อยเราสลบอย่างนั้นน่ะ ก็ทำงานต่อไม่ได้นะ อืม ในละครมันจะ มันจะต่อยจริงจนสลบก็ ก็ไม่ต้องทำงานทำการกันเลยนะ กองถ่ายนะบ่ไม่ไม่ได้สิไม่ได้บ่ได้นะคะทุกคน อืม ต้องถามว่าพี่เวียยังจะเล่นละครอยู่ไหมคะ <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกับฐิสาค่ะเรื่องละคร เห็นพี่เคยโดนต่อยท้องในละคร ใช่ค่ะในละครนะคะ ละครคือละคร พี่ทีอ่านชื่อด้วย อนงยังไม่หลอกไม่เก่งเลยจ้ะ อนงยังไม่หล่อไม่เก่งเลยจ้ะหรอ พูดถูกหรือเปล่านะ เข็มซ่อนปลายจะจบแล้ว ใช่ค่ะ มารีรันฝากดู ฝากดูด้วยนะคะ โอ้ยขี้เกียจตัดคลิปมากเลย ขี้เกียจถ่าย ขี้เกียจตัด ขี้เกียจทำทุกอย่างมากเลยตอนเนี้ย <laughs> ช่วยด้วย อยากดูเฉิดทุกวันเลย อนงยังหล่อไม่เก่งเลยจ้ะ อ้าว แล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไรไปนะ ฝนยังไม่ตกค่ะ สวัสดีค่ะ หืม นี่ช่วยโปรโมทละครเลย ลิปซิงค์เฉยเฉย please ลิปซิงค์ แล้วยังไงอะ ผมเป็นแฟนคลับเทพพี่เพชรเข้ามาสวัสดีค่ะเทพพี่เพชร ผมเป็นแฟนคลับละครพี่สาว ลิปซิงค์มันก็ต้องไม่มีเสียงอะดิ เงี้ยเหรอ <laughs> ให้ลิปซิงค์อย่างเงี้ยเหรอ <laughs> อย่างเงี้ยเหรอ หนังเรื่องเข็มซ่อนปลาย หนูชอบดูพี่มาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่เพชรด้วยค่ะ กินข้าวแล้วค่ะ กินแล้ว ใช้แผ่นเสียงไง ไม่แล้วมันใช้แผ่นเสียงยังไงในเนี้ย พอมันไลฟ์อยู่อ่ะ มันใช้แผ่นเสียงได้ด้วยเหรอ กดไม่เป็น โอ้ขอบคุณค่ะ มีหมีเล่นดนตรีตีกลองด้วย คืออะไรอ่ะ หมีวงบอยแบนด์ ขอบคุณค่ะ ผมสวยๆกลับเทพเพชร ไปเลย พี เค ไปเลย พี เค ไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่รู้จะ พี เค กับใครอ่ะ ต้อง พี เค ละ เมื่อวานอุตส่าห์ โอ๊ยไม่เอาเราไม่พูดถึงเรื่องเมื่อวาน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนคนทวงเรื่องเมื่อวานอีก ปล่อยให้มันผ่านไป พี เค เลยค่ะ ช่วยน้องพีด้วย ไลฟ์ถึงกี่โมงหรอ เอ่อ แล้วถ้าสมมติว่าเรา พี เค เราก็คือว่า แล้วถ้าเราไม่พูดเลยได้ไหม ลองดูครับสนุก อืม หาก่อนนะ เราไม่กล้าคุยกับใครเลยอะ ทำยังไงดีอะ กินข้าวแล้วค่ะกินข้าวแล้วพูดไปเรื่อยๆใช่พีเคต้องคุยเก่ง ยังไม่ได้ดูเลยค่ะ แค่ <laughs> นั่งนิ่งๆก็ได้ เออสิ ใช่ใช่จริงๆก็รอแบบเพื่อนๆออนอยู่ค่ะก็เลยแบบ จะได้แบบกดได้ พี่พี่ทีตัดผมใหม่หรือเปล่าไม่ได้ตัดค่ะ ไม่ได้ตัด เอ๊ะหรือว่าเพิ่งไปเล็มมานะก็เพิ่งไปเล็มผมมาไม่นานนี่หว่า ใช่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 เพิ่งไปเล็มมาไม่ไม่นาน ดูสัมพันธ์หัวใจอยู่นะคะ ยังมีให้ดูอยู่เหรอคะ หรือว่าดูรีรัน ผมยาวไวมากใช่ค่ะสระผมบ่อย เทพเพชรรอเปย์อยู่อย่ากดดัน <laughs> อย่ากดดันเราเอาอย่างนี้เดี๋ยววัน วัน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 ที่เจอ วันที่เจอพี่กีตาร์ จะมา พี เค โอเคโอเคไหม เดี๋ยววัน วันที่เจอพี่กีตาร์จะมา พี เค นะคะทุกคน เดี๋ยวจะชวนพี่กีตาร์ไลฟ์ และ พี เค โอเคนะโอเคนะโอเคนะ เปิดไว้ให้เขาสุ่มเปิดไม่เป็นเปิดยังไง เปิดยังไงอะคะ พี เค พี เค กับยูทุกคนบอกว่า ยูโรมาฉันยังไม่เห็นเลยค่ะยังไม่เห็นนางเลยค่ะงงมาก มาตอนไหนก่อน มาจนออกแล้ว มาตอนไหนก่อน เอ้า มาจริงๆเหรอ ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะกดพีเปิดสุ่มยังไงอะคะ อะไรคือการเปิดสุ่ม เปิดสุ่มคืออะไรเหรอ ลองครับ เปิดสุ่มยังไม่เป็นอะอะไรคือการเปิดสุ่ม